อุ๊ย
ขอโทษครับ ห้องน้ำอยู่ตรงนู้นใช่ไหมครับ ผมหิ้วถังน้ำขึ้นมาเทให้
อ๋อ ห้องน้ำ
เธอคนนี้ ผมสวยยาว สีน้ำตาลเข้ม ตาโตเต็ม สี น้ำผึ้ง อ่อนใส รอยยิ้ม อบอุ่น ละมุน ละไม เธอคนนี้เป็นใคร ใครกัน อยากจะรู้นัก อยากจะทักทายแต่หัวใจ มันไม่กล้าทำอย่างนั้น กลัวเธอจะไม่ เข้าใจกัน ได้แค่แอบ มองเธอนั้นอยู่คนเดียว
ห้องน้ำไปทางนู้นถูกแล้วค่ะ หนิง เราลงไปข้างล่างกันเถอะ เพื่อนๆเขาลงไปกันหมดแล้วอะอยู่ที่เนี่ยก็เกะกะคนงานเขาเปล่า
คนงาน
ๆอ๋อ ขอบคุณนะคะที่มาช่วย
ครับ
ดรีมฮะ ไม่เป็นไรนะฮะ พอไฟดับเนี่ย ผมก็นึกถึงพวกผู้หญิงก่อนเลยนะฮะ ไม่ต้องกลัวนะฮะ พวกเราอยู่ใกล้ฮะ
นี่ทัดภูมิก็อาสามาช่วยคนงานเหมือนกันเหรอคะ
โธ่ดรีม เวลาลำบากอ่ะก็ต้องช่วยกันทุกคนนี่แหละฮะ ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรือว่า คนงานน่ะ
อยากจะรู้จัก ให้มากกว่านี้ อยากให้เธอมอบไมตรีให้กับฉัน อยากจะเห็นหน้า เธอทุกๆวัน แต่มันคงเป็นแค่ฝัน ของฉัน คนเดียว